สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top 10 Channel วันนี้เรามีความรู้เกี่ยวกับอะไรมาบอกนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมหมอผ่าตัดต้องใส่ชุดสีเขียวเวลาทำงาน เพื่อนๆต้องเคยเห็นผ่านทางใดทางหนึ่งบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือเห็นในโรงพยาบาลเลยนะครับ สำหรับคนที่ใส่ชุดสีเขียวเดินไปเดินมา แล้วเราเคยสงสัยกันว่าไหมครับ ว่าทำไมหมอผ่าตัดถึงต้องใส่ชุดสีเขียว ทำไมไม่เป็นสีอื่น หรือเป็นสีขาวเหมือนกับชุดอื่นๆในโรงพยาบาล วันนี้ Top 10 Channel มีคำตอบมาฝากครับ เหตุผลที่หมอผ่าตัดใส่ชุดสีเขียวในการผ่าตัดคนไข้ เนื่องจากสีเขียวเป็นสีที่มีความเป็นพิเศษ เป็นสีที่มีความสบายตามากที่สุด เหมือนการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความตึงเครียด และลดการวิตกกังวล ทำให้คุณหมอมีสมาธิมากขึ้นในการผ่าตัดคนไข้นั่นเอง รวมถึงทำให้มีประสิทธิภาพในการผ่าตัดดีขึ้นด้วย โดยมีการวิจัยรองรับด้วยนะครับ เพราะการมองเลือดสีแดงเป็นเวลานานๆ จะส่งผลให้หมอผ่าตัดมีประสิทธิภาพในการผ่าตัดลดน้อยลง แยกแยะความแตกต่างได้น้อยลง อันที่จริงสีส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึก หรือสิ่งอื่นๆในหลายๆด้าน ซึ่งขึ้นอยู่ว่าสีใดเหมาะสมกับโอกาสหรือสถานการณ์ใดมากกว่าเท่านั้นเอง เพื่อนๆคงได้คำตอบแล้วนะครับว่าเหตุผลใดหมอผ่าตัดถึงต้องใส่ชุดสีเขียวในการทำงาน ก่อนจากกันวันนี้รบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง Top 10 Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ